บาร์บี้ ฮ่า บาร์บี้ ฮ่า
หาเหมือนเลย เฮ้ ดูดีนะ สวยมาก
น้องหญิงเป็นบาร์บี้นะ ท่านพี่ น้องหญิงเป็นบาร์บี้นะ ท่านพี่ ฮ่า บาร์บี้ บาร์บี้ บาร์บี้ฮ่า
เรียกได้ว่าน่ารักสดใสทุกวันจริงๆค่ะสำหรับน้องหญิงคืนพลังบุญ ล่าสุดก็ได้สวมวิกสีชมพูแปลงโฉมเป็นบาร์บี้สาว งานนี้ทำเอาท่านพี่ถึงกับเอ่ยปากชมว่าเหมือนมาก แถมยังบอกว่าต้องใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอก เพราะว่ามีคลื่นทำเอาน้องหญิงถึงกับอึ้งไปเลยล่ะค่ะ
น้องหญิง น้องหญิง
ท่านพี่
หันมาดูหน่อย หันมาดูหน่อย
ถอดได้ยัง
ถอดอะไร
ผมอะ
ผมไม่ให้ถอด
ฮะ
ให้ใส่แบบนี้
ฮะ ของพ่อใช้แบบเนี้ย ให้ใช้แบบเนี้ย
ใช่แล้ว
ออกไปข้างนอก
ใช่แล้ว
อ้า ย จริงอะ
จริง น่ารักออก ฮะเป็นบาร์บี้อ่ะ
ชาติดาว
เมื่อมีคลื่นแบบนี้น้องหญิงก็ไม่ขัดขืนค่ะ ใส่ชุดบาร์บี้ออกไปใช้ชีวิต โดยมีท่านพี่คอยช่วยแต่งตัว เช็คความเรียบร้อยให้เสร็จสรรพ แถมยังชมว่าสวยน่ารักไม่หยุดปากเลยล่ะค่ะ
น้องหญิง ไหนดูสิ
อะไร
หมวกไม่ตรง
มองไม่ตรงเหรอ
ตรงนี้
แล้วผมได้ยัง
เดี๋ยว ได้อยู่นะ สวยด้วย
น้องหญิงน่ารักไหม มีย้อยลงมาเหรอ ต้องมีย้อยเหรอท่านพี่ แต่ที่ดีไหม
นี่
นี่กระเป๋าน้องหญิงอ่ะ
ที่เขาส่งมาให้เมื่อวานนี้ใช่ไหม
น่ารักไหม ใช่
เมื่อวานนี้ก็เสียนะก็ส่งมาให้
อันนี้ส่งมาให้ชุดก็ส่งมาให้น่ารักอ่ะ แล้วก็เป็นบาร์บี้อ่ะ
ใช่ใช่
น้องหญิงเป็นบาร์บี้ไหม ถามคุณพ่อใช่ว่าน้องหญิงเป็นบาร์บี้ไหม ฮ่า น้องหญิงเป็นบาร์บี้ บาร์บี้น้องหญิง น้องหญิงเป็นบาร์บี้อ่ะ
สวย
ฮ่า
ตุ๊กตา
สวยตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตาเมืองไทย
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ดูท่าท่านพี่จะเอ็นดูน้องหญิงมากจริงๆนะคะเนี่ย ทั้งสีหน้าแววตา น่ารักจริงๆค่ะ